สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง
บ๊อบอะไร
ยังไม่ได้พูดเลย
<laughs>
ดักทางแล้วดักทางแล้ว ก็ผมลูกค้าชื่อคุณอะไรนะ คุณพึ่งน้อยคอยรัก
ไม่ใช่แล้วพึ่งอะไรเขาเรียก
พึ่งหลวง
เออพึ่งใหญ่พึ่งนั่นแล้วอ่ะคือมัน
พึ่งพึ่งหลวง
พึ่ง อ่าอ่า
ลูกค้าดัดผมมานะตอนนี้ผมมันก็จะแห้งเสียธรรมดาช่างใหญ่จะใส่อาหารผมนะ นะครับเป็นทรีทเมนต์นะครับบำรุงก่อนที่จะตัดซอยนะ ใส่ที่ปลายผมที่มันพันๆกันเนี่ย ให้มันนุ่มลื่นนะใส่อีกกด ไม่ใช่ตัวจับรอนนะเป็นตัวบำรุงถ้าตัวจับรอนก็จะเป็นอีก อีกแบบหนึ่ง สำหรับเน้นให้รอนมันอยู่ทรง ไม่ให้มันเคลื่อนไหวง่ายนะ ความยาวคุณเพิ่งเอาตัดเสร็จให้เหลือประมาณไหนกลางคอพอไหม
อืมเอาคางอะไรคางนั่นแหละ
อะไรครับ มันสั้นไปอะคางอะ
อืม
เป็นนักเรียนไปแล้ว
อ๋อ
อืมเดี๋ยวช่างใหญ่คิดให้
กลางคอ อ่ากลางคออ่ะ
อืม อยู่เท่านี้ สั้นไป
อืมต้นไปไม่เอา
ประมาณ
นั่นน่ะเอาหน้ากากมาดีกว่า
ผมจะใส่ให้
เนี่ย มันมีอันอยู่นั้นน่ะกระเป๋า
ผมจะตัด ความยาวทิ้งไปเลยนะ วิ่งไว้ ตัดหาฐานความยาวก่อน วีลงมาเลย วีลงมาเลยศูนย์องศาเนี่ย ศูนย์องศา มีหน้ากากอยู่ด้วย พยายามบีให้มันตกธรรมชาติ ไม่ในองศาเราไม่ตัด เอานิ้วกดให้ผมมันกระเดิดขึ้นนะแล้วก็ตัด ตัดจากฐานข้างหลัง ไปเชื่อม ฐานข้างหน้า ประมาณนี้นะ เรื่องความยาวประมาณนี้นะ เอาหน้ากากออกพี่ตัดไม่ได้ เดี๋ยวลงมา ลงมา ฐานอยู่นี่ กด แล้วก็ตัดเลย หัวแบนผมบางแนะนำให้ดัดนะ มันจะทำให้ ผมมันมีวอลุ่มช่วยด้วย แล้วการยกทุยตัดซอยมันจะง่าย ทีนี้เราก็จะมายกทุย ยกทุย ผมจะยกเป็นทุยกลางนะอยู่ระดับกลางใบหูนะยกขึ้นมาเลย ยกเก้าสิบองศาเลยตัดซิกแซก ยกไปที่สอง ชั้นที่สองก็ยกเก้าสิบองศา ชั้นที่สาม หรือจะนับเป็นชั้นที่หนึ่งสองสามก็ได้นะก็ไม่ได้ผิด ยกชั้นที่สามขึ้น เก้าสิบองศาตัดซิกแซก ชั้นที่สองที่หนึ่งบวกกันไปเลย บวกไปเลย ยกชั้นที่สาม ทุกช่อยกเก้าสิบองศาง่ายๆนะ ยกรวบเช็คเลยเช็ครวบขึ้นไป รวบขึ้นไป เก้าสิบองศา เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดออก โอเคทีนี้ก็ ลากลงเลยชั้นที่สี่ สี่ห้าองศาก็พอ ชั้นที่ห้าก็สี่ห้า ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ดลากผสมมาเลย ตัดซิกแซก ลากลงมาเลย ชั้นที่สี่ที่ห้า ชั้นที่หกที่เจ็ด ลากมาเลย ยกผม สี่ห้าองศา ชั้นที่สี่ด้านซ้าย ยกสี่ห้าองศาแล้วตัด ดึงมาเลย สี่ห้าองศาตัด ความทุยไหม เนี่ยผมบางพอดัดมาจะช่วยให้ มีทุยได้ง่ายนะ หน้าผมสไลด์ขึ้นมาสบายจมูกนะ ดึงมา ไปลงมา สไลด์หน้าซะหน่อย ด้านข้างยกขึ้น อัพไซด์ดาวน์ไปเลย ตัดซิกแซก มีเสือมาหลังบ้าน ผมมันก็จะติดติดมานิดนึงนะ เรื่องธรรมดา ผมดัดถ้าไม่ติดอ่ะผิดปกติ มายกขึ้น ตัดซิกแซก ยกขึ้น มีเสยมาหลังบ้านเลย ยกขึ้น ตัดซิกแซก เข้าไปลาย ไปลายอยู่นี่ มีเสยมาเลย แล้วก็ตัด ไม่ได้ตัดผมมากี่เดือนแล้วพี่ ไปนะ
อืม
มันผมเห็นแต่ แหวนเพชรที่มากกว่า
อ๋อ
ผมนึกว่าจะโชว์แหวนเพชร
ป้า
ผมบอก ห้าเดือนไม่ได้ตัดผมมาห้าเดือน
ป้า เนี่ย มกราคมพามีนาเมษาพฤษภาห้าเดือน
ประมาณห้าเดือน
เดี๋ยว พูดไปมันจะหอนอยู่
ไม่เป็นไรพี่ พูดได้ ท้ายทอย เราใช้ clipper trimmer ตัดทิ้งเลย ติดลากลงติดลากลงติดลากลง ติดลากลงติดลากลง เอาบีดันดูมีผมย้อนไถทิ้ง ผมย้อนไถทิ้ง ตรงนี้สำคัญ ผมย้อน
เออถ้าเข้ามาจากปากซอยร้านจะอยู่ขวามือ วินมอเตอร์ไซค์
ตรงเนี้ย หลังไปหูหน้าไปหูหวีลงมาศูนย์องศานะ ลากลงมา ให้ลูกค้าเอียงคอไปทางขวาเล็กน้อยนะ แล้วก็ตัดเชื่อม ตัดตรงๆเลย ให้มันเชื่อมกับฐานข้างหลัง เนี่ย จุดให้มันละเอียด ลากมันตัดมันทุกเส้นยิ่งดี จะได้เพิ่มความยากให้ตัวเอง งานจะได้ละเอียดขึ้นนะ ยีหน้าหูหลังหู ลงมา ปรับซ่อนตรงนี้ ถ้าเราไดเลยมันก็จะมองไม่เห็น แล้วก็แค่เป่าเฉย เป่าให้มันแห้ง แล้วก็ตัดซะ ตรงไหนหนาเรา สไลด์ออกเลย back scissor เลย จับไปเลยตัวครับเบาๆ แล้วก็ดูเอาตรงไหนมันหนาก็ สไลด์เลย ทีละแถวนะ แถวที่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกแถวห้าหกแถวก็สไลด์เลย ตัวคัด ทำให้มันบาง หาตัวไหนก็สโตรกเลย สโตรก มา ยิ่งแห้ง ยิ่งแห้งยิ่งทุย เพราะผมรอนผมมันดันมันดัน มันดันขึ้น layer ขึ้นมา มันก็จะทุยขึ้นมาเนี่ย นี่ นี่หนาก็อะไร scissor นิดนึง Back scissor ค่อยๆ ตีช้อนขึ้นมาแล้วดิฟปั๊บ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  ตรงนี้ไม่ได้ก็สวย อยู่ไปเลยสามเดือน แต่พี่พึ่งหลวงอะให้อยู่ตั้งห้าเดือนนะ
อืม
มันก็อยู่ได้แต่มันจะห้อย
อืม
มันก็จะค่อยๆยาว ลงมาแค่นั้นเองค่อยๆคุยค่อยๆหาย สไลด์ สไลด์ไปปลายนิดนึง พยายามตัดด้วยกรรไกรนะ ผมมันจะมีน้ำหนัก มันจะไม่แตกปลายนั่นเอง ไลท์ โฟกัส ทำให้มันคิ้ว สไลด์ สไลด์ ทำให้มันบาง ความยาวพอดีนะพี่ ความยาวความทุย
อืม
สบายใจไหม
อืม
เมาความทุย ดูได้
อะไรอะน้ำมันดอกอัญชัน
อ๋อมันบำรุงโดยเฉพาะเลย
อีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช้น้ำมันก็จะใช้น้ำมันมะกอกมั่ง
ค่ะ
น้ำมันเออ
แสดงว่าที่เราบำรุงมามันก็ได้ผลเนาะ
นี่ค่ะ
เนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วหนูใดให้มันมีผมไม่เลย
อืม เออก็มีคนทักเอ๊ะทำไมผม
ผมเนี่ยก็ไม่ได้ผมแน่นเลยอ่ะเยอะขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
หนา อืม
ฉีดค่ะฉีดฉีดหมดเลย
ฉีดกี่เข็มไม่ใช่ใหญ่ฉีดกี่เข็ม
วันละสามเข็ม
ว่า ใช่ท แม่รู้ว่าจะไปงานศพวันนี้นะเนี่ยไปฟังสวด ปรากฏว่าเขาเขาเปลี่ยนใจไม่ไป จะไปเผา แม่เขาเสียก็ไปนี่ครับ ผมยังไม่มีน้ำหนักอ๋อ
ผมมันสุขภาพ
อืม
ยังไม่เต็มร้อยอะเนาะลูกค้าเนาะแต่ว่าความเยอะนี่
ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน อ่า
ได้แล้ว
ใช่นะ
ผมขึ้นเต็มพิกัดแล้ว แต่ว่าก็อย่างว่าแหละมันสีด้วยเนาะสีด้วยอะไรด้วยดัดด้วย
ทำยังไง อืม อยากด้วย
ก็ธรรมชาติที่มันจะเราต้องใช้ทรีทเมนต์พวก hair spa หาบำรุงใช้แครีมนวดเลยสระแล้วก็ใส่หมักไว้
อืม อ
อุณหภูมิปืกติห้านาทีสิบนาทีล้างออกได้
ม อืม
มันก็จะไปช่วยบำรุงซ่อมแซม
อืม
นะคะ
อืม
ซ่อมแซมที่ผมที่มันแห้งเสียจากการทำสีเปราะบางพวกนี้อย่างน้อยมันเคลือบๆด้านนอกก็ยังดี
อืม
อ่า อย่างที่ร้านก็จะใช้เป็นตัวของตัว damage ของ color
ที่เขาว่า ส
color flame
สปาเย็นอะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ คือเหมาะกับทำเองที่บ้านได้ไม่ต้องเข้าเครื่องอบ ใช้จากเอ่อ
อืม
ความร้อนจากหนังศีรษะเรานี่แหละค่ะ
อืม
สเปรย์ไหม
อืมอืม
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ เดี๋ยวจะให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมให้ก็จองคิวล่วงหน้าเข้ามา ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้านะ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะค่าตัดซอยนะ มีสองราคาช่างอุ๊แปดร้อยนะครับ ผมสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ โปรดเข้าใจกันด้วย ครับบางคน ฟังว่าสอนตัดผมฟรีนี่ คือจะฟรีทุกอย่างนะไม่ใช่ ถ้าจะเรียนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ ไม่แพงนะครับเดี๋ยวตัดผมชายก็เตรียมไว้ห้าหกหมื่นเอง ผมหญิงก็เตรียมไว้ประมาณ หกหมื่นถึงแสนหนึ่งอะเรียนกับช่างใหญ่นะ ไม่มีตังก็ไปที่ศูนย์ฝึกอาชีพ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดนะ เยอะแยะไปหาเรียนเอา ลูกค้าไม่ใส่สเปรย์เอาเราแว็กมาใส่แว็กมา
ไม่เอาที่ไม่แข็งน่ะใส่ได้ไม่แข็ง
เออไม่แข็งก็ใส่ได้
อืม
ถ้าแข็งไม่เอา
ไม่ชอบ
บ๊ายบาย ดูดูมือซิเขายืนทางไหนพี่ฝรั่งเศสพี่
อ่า
มันอย่าไปเอาความหอมนะเอาเราเอาจัดทรงดีกว่า
ไม่แข็ง
แว็กนวด กระจายให้แว็กมัน ไม่เป็นก้อน ใส่กำกำ
อืม
ให้มันอยู่ทรงให้มันเกิดความเงา มีดัดแล้วมีสีแล้วนะครับแล้วก็มีอะไร มีการเซ็ตผมนะครับ เซ็ต เซ็ตตัวไป หลังบ้านนะ ที่ร้านไม่มีที่จอดรถนะ ก็ไปอาศัยจอดที่ตลาดยิ่งเจริญแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา หรือจะจอดที่ซอยพหลโยธินสองแยกสามเป็นลานจอดรถสนุกเกอร์เก่านะ มีค่าจอดรถครับทั้งสองจุดเลย ครับ ท่านใดที่พา คุณพ่อคุณแม่มาตัดก็ไปจอดรถที่บิ๊กซี หรือที่โลตัสก็ได้นะ เสร็จแล้วค่อยมารับท่านก็ได้ ส่งบ๊อบสีกลางลูกค้าไม่สะดวกเห็นหน้านะ เพราะฉะนั้นก็ดูแค่นี้แหละ ง่ายๆอยากแข็งก็ฉีดสเปรย์ ไม่อยากแข็งก็ใส่แค่แว็ก ก็พอ แว็กแปลว่า ตัวทำให้มัน อยู่ทรงแต่ไม่แข็ง ให้ความเงา หอมหน่อยๆ ถ้าอยากหอมก็ฉีดสเปรย์ใส่เพิ่มสเปรย์สเปรย์หอมๆ
อืม
ข้างไหนบวมก็กดลง เช่นข้างข้างข้างขวาบวมใช่ไหม
อืม
กดลงนิดนึง ให้มันใกล้เคียงกันให้มัน balance กันนะ โอเควันนี้ขอบคุณคุณพึ่งหลวง
อืม
ที่อนุญาตถ่ายวิดีโอนะ รุ่นนี้คุยแต่เรื่องสุขภาพคุยแต่เรื่องความกลัวความตายความเจ็บความป่วย เมื่อวานนี้ลูกค้าก็ มาเล่าให้ฟังว่าเส้นเลือดในหัวใจตีบ
อืม
จะช็อกเหรอ
อืม
ตีบไปสองเส้นก็
อืม
หมดไปสองแสนดีเบิกได้
อืม อืม
ถ้าไม่มีสติก็ตายไปแล้วบอกเมื่อวานนี้ ก็รักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย